สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้า ท่านประธานสงฆ์นำทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายกองบุญต่างๆ ดังนี้ พิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตรประมวลศิลป์ โฮกแลนด์ พิธีถวายกองบุญแสงสว่าง ประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตรมานิต กัลยาณมิตรนุสราพิลึกและครอบครัว พร้อมด้วยกัลยาณมิตรถนอม และกัลยาณมิตรวิยดารัตนา พิธีถวายกองบุญเผยแผ่ผ่านซูม โดยประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตรดาวัน กัลยาณมิตรทวีศักดิ์ กัลยาณมิตรอเล็กซ์ วงแหวนแก้ว กัลยาณมิตรมานิต กัลยาณมิตรนุสราพิลึกและครอบครัว พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตรสายทองรัชพงษ์และครอบครัว กัลยาณมิตรถนอม กัลยาณมิตรวิยดา รัตนา และร้านยัมมี่ไทย พร้อมกันนี้ตัวแทนคณะท่านประธานบุญพิธีและสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ครับ และเมื่อเสร็จสิ้นพิธีการถ่ายทอดสดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ผ่านทางโปรแกรมซูมแล้ว สาธุชนทุกท่านก็มีความปลื้มปิติเบิกบานใจในบุญครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง ซึ่งแม้ว่าสถานการณ์โรคระบาดที่เกิดขึ้นในปัจจุบันจะแผ่ขยายไปทั่วโลก แต่นั่นก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการสร้างบารมีของยอดกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายฟลอริดาเลยครับ